ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะต้องติดตามกันต่อเพราะว่ามีการประชุมสำคัญหลายคณะเลยนะคะแล้วก็เป็นหลายเรื่องที่ประชาชนรอคอยอย่างเช่นเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต
โอ้ใกล้เข้ามาทุกนาทีแล้วก็ว่าได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะพรุ่งนี้น่าจะมีความคืบหน้ามากเพิ่มเติมด้วยแล้วก็เรื่องของหลักเกณฑ์แล้วก็ที่มาของงบประมาณรวมถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจที่ทางกระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเพิ่มเติมด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าคณะกรรมการนโยบายในโครงการเติมเงิน 10,000 บาทหรือว่าดิจิทัลวอลเล็ตนะคะที่มีท่านนายกเป็นประธานจะมีในการประชุมพรุ่งนี้ก็คือ 15 กรกฎาคมค่ะเพื่อจะพิจารณาอนุมัติการใช้งบประมาณปกติแล้วก็ปรับลดวงเงินเหลือ 4.5 แสนล้านบาทและระหว่างการรอโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็จะมีมาตรการด้านเพิ่มเศรษฐกิจเนี่ยด้านเศรษฐกิจเพิ่มเติมซึ่งก็จะครอบคลุมในหลายกลไกค่ะแล้วก็หลายกลุ่มเป้าหมายอย่างเช่นเรื่องหนี้สินและภาคการเกษตรขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้กระทรวงการคลังเตรียมจะนำเสนอมาตรการต่อเกี่ยวกับหน่วยงานจัดเก็บรายได้รวมถึงการแก้หนี้ครัวเรือนพร้อมย้ำนะคะว่าการแก้ปัญหาหนี้มีอีกหลายเรื่องที่จะต้องทำกระทรวงการคลังก็มีกลไกที่จะยืดหยุ่นจากรัฐวิสาหกิจและสถาบันการเงินของรัฐที่จะสามารถดำเนินการได้อีกหลายมิติฟังเสียงเพิ่มเติมของคุณจุลพันธ์กันค่ะ
แล้วเราก็มีความ ยืดหยุ่นจาก รัฐวิสาหกิจและสถาบันการเงินของรัฐที่จะสามารถดำเนินการได้ในอีกหลายมิติ นะครับ ซึ่งกำลังดูอยู่ครับ มีที่ออกไปแล้วอย่างครั้งที่แล้วก็เดินหน้าเรื่องของ ไอ้ซอฟท์โลนของ ออมสินกำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรายังมี ช่องว่างที่จะสามารถดำเนินการภารกิจได้อีกหลายอย่างขอดูอีกนิดนึง
ส่วนมาตรการที่จะออกมาเพิ่มเติมจะทันไตรมาส 3 ปีนี้หรือไม่เรื่องนี้คุณจุลพันธ์ก็ย้ำว่าต้องรอจังหวะและความเหมาะสมค่ะเนื่องจากข้อจำกัดในแต่ละมาตรการแตกต่างกันและทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนค่ะ